สิ่งที่หมอนั่นทำกับเจ้าตอนนี้ เป็นของปลอมทั้งนั้น ฟึบ สวัสดีองค์หญิง เอ๊ะ ไม่ได้ ก็ต้องยืนยันว่าเขาดื่มกาแฟก่อนจึงจะออกไปได้ เบซี ขอเพียงแค่สามารถ ฮะ ซัน ไม่นะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เจ้าไปตามหาต่อไป ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม จำเอาไว้ว่าเรื่องนี้จะต้องเก็บไว้เป็นความลับ เมื่อถึงเวลานั้นข้ากลัวว่าข้าจะกลายเป็นนักโทษของอาณาจักรออฟฟี่ เมื่อเรื่องนี้สำเร็จแล้ว เจ้าก็คือผู้มีคุณูปการต่อข้า ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ข้าจะขอบคุณเจ้าตลอดไป <laughs> เขากำลังโกหกข้าอยู่เหรอ โกหกข้าเหรอ เจ้าออกไปก่อนเถอะ ขอรับ ไม่ เขาจะตายไม่ได้ เสด็จพ่ออย่าดื่มนะ แองจี้ แองจี้ ทำไมถึงได้เสียมารยาทแบบนี้ เออกาแฟ กาแฟเย็นหมดแล้ว เสด็จพ่อให้หม่อมฉัน เปลี่ยนแก้วให้ท่านใหม่เถอะนะเพคะ ตึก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  ทำไมนะ ทำไมถึงต้องเกิดขึ้นในเวลานี้ด้วย ทำไม ทั้งทั้งที่ข้าเอง ข้าเองก็รู้ว่าข้าอยากที่จะแก้แค้น กาแฟเปิดหกหมดแล้ว ดีจังเลย ถ้าอย่างนั้น ท่านพ่อก็ปลอดภัยดี <laughs> ลูก เจ้าทำอะไรนะ่ะ ออกไปนะ เจ้ากระต่ายน้อย อย่าโกรธท่านพ่อเลยนะ ทำแบบนี้นะ่ะ เจ้าจะเศร้าใจไปเปล่าๆ พูดง่ายจังเลย เจ้าคิดว่าข้าจะโชคดีแบบเจ้าเหรอ ขอโทษนะ เจ้ากระต่ายน้อย แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถ บังเอิญจริงๆนะองค์หญิง <laughs> เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นเจ้าคนน่ารำคาญนี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ท่านพระสันตะปาปา ข้าขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย ดูเหมือนว่าในร่างกายขององค์หญิงจะมีสหายมืดมนอยู่อีกคนนึง ขอมันคุยกับข้าหน่อยได้ไหม เอ๊ะ เขารู้ถึงการมีอยู่ของข้าจริงๆด้วย หรือว่าเขาจะเป็นคนวางเมล็ดพันธุ์ที่อันตรายเอาไว้ เออ พระสันตะปาปาพูดอะไรเหรอ ข้าไม่เห็นจะเข้าใจ แองจี้ก็คือองค์หญิงยังไงล่ะ ปีศาจมืดอาศัยอยู่ในร่างกายขององค์หญิง เรื่องนี้ออฟฟี่ยังไม่ทราบ ไม่สู้ทำข้อตกลงกับปีศาจมืด เพื่อเอาของที่ต้องการจะดีกว่า <laughs> ตราบใดที่นางมีสิ่งนั้นอยู่ในร่างกายนี้ จะไม่มีวันเป็นของนางเพียงผู้เดียว องค์หญิง เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ จะ เจ้าจะทำอะไร ข้าเป็นองค์หญิงนะ <laughs> ยังเสแสร้งอยู่ไหม ปีศาจมืดสกปรก เจ้าทำให้พลังเทพีแปดเปื้อนก็ควรจะหายไปจากภาชนะนั้นซะ หุบปากนะ ถ้าเจ้ายังพูดจาเหลวไหลอีกแล้วก็ข้าจะให้พระราชาสั่งประหารเจ้า ออฟฟี่ใส่ใจแองจี้มากแต่ว่าเจ้า ถ้าเขารู้ถึงการมีอยู่ของเจ้าเขาจะต้องตัดสินใจแบบเดียวกับข้าแน่นอน จะสังหารเจ้า เขาพูดถูก ข้าไม่ใช่แองจี้ หรือว่า ข้าจะต้องตายที่นี่จริงๆ แองจี้นางอยู่ไหน ยุ่งยากชะมัดเลย ทั้งสองคนเชื่อในร่างกายนี้เหมือนกันนะ หืม เจอกันคราวหน้าข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ สลาย เป็นลม อันโตนิโอ ปรากฏตัวและช่วยข้าไว้ น่าเสียดาย ความรักของเขาก็คือมอบให้กับเธอ ทุกสิ่งที่พวกเขาทำก็เพื่อเธอ เจ้าโง่นั่นโชคดีจริงๆ ข้าอิจฉาเธอมากเลย แต่ทำไม ทำไมคนที่ถูกรักต้องไม่ใช่ข้าด้วย ข้าก็เป็นองค์หญิงแองจี้เช่นกันนะ คนโง่ไม่มีทางหนีรอดจากชะตากรรมนี้ได้ ให้ข้ามีชีวิตรอดอยู่แทนเจ้าเถอะ เอ๊ะ เจ้ากระต่ายน้อย อ้า นี่คือพลังของเทพีโดย่าเหรอ เทพีโดย่าสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของข้า นางคิดจะฆ่าตัวข้าอย่างนั้นสินะ ข้ามี ข้ายังไม่อยากตาย ทำไมกัน ทำไมนะ ทำไม ข้ายังไม่เคยได้รับความรักเลยสักครั้งหนึ่ง อี้หยาง เจ้ากระต่ายน้อย ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตาย ไม่ต้องร้องไห้นะ ใช้ร่างกายของข้าไปสัมผัสกับความรักเถอะ ลืมตา นางปล่อยข้าไปแล้วและยังมอบร่างกายนี้ให้กับข้า ช่างโง่เขลาจริงๆ อันโตนิโอเหรอ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตอนนี้ไม่มีอารมณ์มาคุยกับพวกเขาแกล้งหลับดีกว่า อ้าว ยื่นมือมา เฮ้ย ข้าบอกแล้วไปพักเถอะ อยู่กับนางทั้งคืนแล้วนะ แองจี้เป็นลมอย่างแปลกประหลาด เป็นเพราะก่อนหน้านี้ข้าประมาทเลินเล่อแน่ๆ เรื่องนี้อย่าโทษตัวเองมากเกินนักเลย นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียวหรอกนะ ไม่ ในฐานะพี่ชาย ข้าก็มีหน้าที่ปกป้องน้องสาวเหมือนกัน อย่างน้อยก็ก่อนวันนั้นจะมาถึง ลุกขึ้น เขารู้ว่าสุดท้ายแองจี้จะต้องเจอกับอะไร แต่เขาก็ยังที่จะเลือกที่จะปกป้องเธอ พี่ชาย ชาตินี้ไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆด้วย ฟาบาท กินสักหน่อยนะเพคะ ไม่มีอารมณ์ ถอยไปซะ เออ แต่ว่าฟาบาท อืม เพคะ สีหน้าของเธอหมายความว่าอย่างไง หรือว่าสิ่งที่ข้าพูดทำให้เธอสงสัยกัน ยายโง่นั่น ก็แค่สาวใช้คนหนึ่งเท่านั้นแหละ แค่แกล้งดูแลนาง ปกติเธอดีกับลิลลี่มาก ตอนนี้ข้าก็แค่พูดเย็นชาหน่อยก็ไม่ได้ อะ <laughs> เอ๊ะ ขอโทษเพคะฝ่าบาทหม่อมฉันหัวเสียไปหน่อย มีปัญหาเหรอ ข้าต้องตามไปดูสักหน่อยแล้ว และลอรี่ มีปัญหา ข้าต้องตามไปดู อะไรกัน เจ้ากล้าทำเช่นนี้ต่อหน้าฝ่าบาทได้อย่างไร ฝ่าบาทจิตใจดีขนาดนั้น นางต้องเป็นห่วงเจ้าแน่ๆ <laughs> ขอโทษนะ แต่ว่า แต่พอเห็นว่าองค์ชายไม่ยอมดื่มน้ำ ทั้งใจอึดอัดทำให้ข้าเศร้าใจมาก เธอยังเป็นแค่เด็กน้อยต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมากมาย ข้าไม่อยากให้ฝ่าบาทเป็นเหมือนน้องสาวของข้า เพราะเขาดีกับเธอจังเลยนะ ยามเฝ้าไว้มากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ข้าจะทำให้เจ้าหายไปแบบเงียบๆ <laughs> ปึ้ง จุบ ตึบ การรวบรวมพลังของเทพียังไม่สำเร็จ เพื่อให้ภาชนะสมบูรณ์แบบจึงต้องใช้วิธียุ่งยากเช่นนี้เพื่อฆ่าปีศาจตนนั้น ขอเพียงเทพีโดย่าบริสุทธิ์ ไร้ที่ติ แขนข้างเดียวจะมีความหมายอะไร <laughs> หายไปแล้ว นี่มัน ในน้ำร่างกายขยับไม่ได้เลย นั่นมันคนนั้นนี่นะเขาลงมือกับข้าแล้วอย่างนั้นล่ะ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย เสด็จพ่อ ฟึ่ง ปึ้ง เสด็จพ่อกับแองจี้อยู่ที่ใด แองจี้ แองจี้ เป็นความผิดของข้าเองที่ปกป้องเจ้าไม่ได้ ฝ่าบาท ท่านจะสูญเสียเลือดจนตายพะยะค่ะ เสด็จพ่อ ฟิว ชุ เอ๊ะ เอ๊ะ ข้าจะตายแล้วใช่ไหม ห้ามทำร้ายกระต่ายน้อยนะ คนโง่ เขาเรียกเจ้าต่างหากละแองจี้ เจ้าที่ได้รับความรัก คนใจดีอย่างเจ้า หลับตา ยิ่งต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เจ้ากระต่าย อ้า กระต่ายน้อย สลาย แองจี้เมล็ดพันธุ์ที่น่ารำคาญให้ข้าจัดการเอง ร่างนี้ข้าคืนให้กับเจ้าชั่วคราว อย่าตายซะละ กระต่ายน้อย องค์หญิงทรงตื่นแล้ว